โอ้โห
ตอนเช้าเราอยาก
อย่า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 ออกไปนะ เห็นไหมคะ โอ้ปลาแถวบ้านมีตัวใหญ่ๆ นี่
โอ้เราอยากวันหลังเราอยากประตูอีกใช่ไหม
สระข้างบ้าน ว้าวดูปลาตัวนี้สิตัวใหญ่มาก โอ้
มากเลย
ไอ้ดุกมันจะตัวใหญ่ๆว้าว ลงไปนี่มันกินเลยนะเนี่ยมันกินเด็กได้เลย
อืม
ถ้าลงไปมันกินเด็กได้เลยนะคะ
เด็ก จังเลยรถบึ้ม
แม่ก็ว่าอะไรนะ วับวับวับแถวนี้
ตัวใหญ่นะ
เคยได้กินอาหารไงปลาหมอก็ใหญ่ปลานิลก็ใหญ่โอ้
สูงมาก
ดูสิ
จอดจักรยานไว้ก่อน
อย่านั่นไปนะเหล็กมันนั่นไม่ติด อุ้ยดูโอ้โห มันเหมือนอาหารน้อยปลาดุกมันหัวมีแต่ใหญ่หัวเห็นไหม ดูดูตัวใหญ่เห็นไหมนะดูดูตัวนู้นใหญ่มาก ดูอือ
อืมดู
โอ้โห ลูกใครจะกินไข่ตกลงไปนี่ใครกินไข่น่ะปลานิลนะปลานิลเห็นไหมนั่นเขาเรียกปลานิลค่ะ
ไหน
นั่นไงปลานิล นู่นนู่นนู่นปลานิลไหนปลาละ นี่ไงปลานิลเห็นไหมคะนี่เนี่ยนี่เขาเรียกปลานิล
โอ้
โอ้โห เคยได้กินอาหารแล้วมาใหญ่เลยเห็นไหมพอเห็นคนมาใหญ่เลยดู โอ้โห ว่ายมาหาใหญ่เลยไหมคะ
แม่ไหม เราไม่มีอาหารให้เขากิน
เดี๋ยววันหลังค่อยเอาอาหารมาให้มันกินนะคะ
เราเอาอะไรอะไรมาให้มันกิน
อาหารปลาแล้วโอ้ยดู มันหิวเนี่ยไม่มีใครมาเดินเล่นเนี่ย ว้าว ดูไอ้ตัวใหญ่โอ้โหดูตัวใหญ่เห็นแต่หัวใต้ดาโผล่มาหน่อย โผล่มาหน่อยอ้วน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 หน่อยดูโอ้มันอยู่ใต้น้ำนู่น
ในน้ำไหน
อ่า ว้าวดู เยอะแยะไปหมดเลยใต้ป่าบัวน่ะเห็นไหม อืมปลาไม่ใช่น้อยๆเลยเนี่ย มีแต่ดุก
แม่มันเป็นอะไรอันใหญ่ๆเนี่ย
นี่นี่ปลานิลเห็นไหมปลานิลนะปลานิลใสๆนะ เห็นไหม
แม่อะไรมัน นั่น
แล้วมันมาไงเห็นไหมมันผุดมาละ คิดว่าเราเราได้อาหารให้อาหารมัน พากันมาใหญ่เลย มาดู
เราไม่ได้เราไม่ได้ให้มันมันไม่มามันหาเรา
อ่าก็เคยมีคนมาให้อาหารงานไง แล้วพอมันเห็นคนปุ๊บ มันก็คิดว่าเราจะให้อาหารมัน มันก็เลยพากันมาบ้านะ โอ้โห ใต้สระบัว โอ้โห ใหญ่ๆนั่นน่ะ อ๋อ แน่ โอ้โห ดู ดู อื้อหือ แต่ตรง ตรง ตรงนู้นน่ะ จะมีคนแอบตก ตรงเนี้ยไม่มีคนแอบตก
ผู้ใดตก
ไม่รู้สิเห็นมีคนมาแอบตกอยู่
โอ้ตกปลาไม่ดีเลยนะเนี่ย ปลาไปทำอะไร
เขาก็เอาไปกินสิลูก
กินเถอะปลาไป
กินเหมือนเธอกินปลาสวายเมื่อกี้ไง
พี่
<laughs>
แมวด้วย
แมว ดู ตัวใหญ่ ว้าว โอ้โอ้ ตกน้ำเด้อ มิน่าเวลาน้ำมันขึ้นอ่ะ มัน มัน มันหนีบขาฉัน
<laughs> ตักดีขาเธอ
เวลาน้ำขึ้นอ่ะ มัน มันไปอยู่ข้างพงหญ้าตัวใหญ่ๆนั่นเลย ปลามันเยอะนี่เอง
จะกระโดดลงไปเลยไหม
กระโดดลงไปมันก็กัดสิ มันรอกินอาหารอยู่
กินอาหารไข่
กินอาหารเม็ดอ่ะ พอตกลงไปมันก็คิดว่าอาหารมันก็กัดใหญ่เลย วาย
เป็นคน